สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง YouTube Channel นะคะ ฟอร์ด ดาวต่ำค่ะ วันนี้มีส่งมอบอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรุ่น XLT ค่ะ สี่ ประตูนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ หก สปีดนะคะ อันนี้ลูกค้านะคะ ซื้อแคมเปญในส่วนของตัวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบแปด งวด ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ค่ะ คันนี้ไม่ได้แต่งอะไรมากเพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะมีติด roll bar ให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าใช้งาน ไม่ได้เน้นแต่งเน้นใช้งานนะคะ จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีบรอนซ์เงินค่ะ ผ่อนแบบไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะคะ อันนี้ขัดเคลือบสีเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พ่นกันสนิม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบคันนะคะ liner ติดให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เพิ่ม roll bar นะคะ จะเหมือนตัว Wildtrak นี่ค่ะ ทีมงานกำลังติดป้ายแดงให้กับลูกค้านะคะ นี่ค่ะ รุ่น XLT นะคะ
ลองออกเนาะ
อันนี้รอลูกค้ามารับนะคะ ในรุ่นของตัว XLT นะคะ ตัวนี้จะมีตัวกันสาดมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้ติดให้กับลูกค้า ลูกค้าที่ชอบแบบเดิมๆนะคะ สามารถทักมาได้นะคะ ก็คือจัดเป็นตัวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ผลไฟแนนซ์ผ่านเร็วมาก ส่งงานวันเดียวอีกวันหนึ่งรู้ผลเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ เต๋าปลดล็อกรถหน่อย นี่ค่ะ ภายในของตัว XLT นะคะ ตัวหน้าจอนะคะ อันนี้ติดกล้องให้กับลูกค้า นี่ค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ ที่หุ้มเข็มขัดนะคะ นี่ค่ะ ผ้ายางจะเข้ารูปนะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้ไปเติมน้ำมันให้ลูกค้ามานะคะ ได้น้ำแถมมาด้วย ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยน ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนัง นี่ค่ะ ดูตัวผ้ายางนะคะ จะเข้ารูปผ้ายางอย่างดีเลยนะคะ รอลูกค้ามารับ นี่ค่ะ liner ติดให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เบาะผ้าคืนให้นะคะ ติดกล้องหลังนะคะ นี่ค่ะความเป็น XLT ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ผ่านง่ายผ่านเร็วนะคะ ดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบแปด งวดนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทีมงานช่อง YouTube Channel ฟอร์ด ดาวต่ำยินดีให้บริการนะคะ หรือว่าจะ เข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะคะ หรือว่าลูกค้าไม่ถนัดช่องทาง YouTube จะเข้ามาสอบถามทางเพจก็ได้นะคะ ชื่อเพจนะคะ ออกรถ ฟอร์ด มือหนึ่ง รับเทิร์นรถเก่านะคะ ในส่วนของตัวรถเก่าเราก็รับเทิร์นเหมือนกันนะคะ รับซื้อรับเทิร์นรถเก่า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองทักเข้ามา เราจะมีทีมงานคอยไปตีราคารถให้ไปดูตัวรถให้นะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง ลองทักเข้ามานะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพโชว์ในช่องเพจเราด้วยนะคะ ช่อง YouTube Channel ฟอร์ด ดาวต่ำนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ